ไฟไหม้ไฟไหม้ทำไงดีครับ จุดเกิดเหตุ
นั่นไงถึงแล้วโอเคถึงแล้ว
ณตอนนี้เที่ยว เกิดเหตุที่ไหน ครับ วันนี้น้องภพ้
เย
มาขี่รถอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
เออไป
แต่จะไปร้านนั้นกันนะ
เราไปแว้นกันเลยดีกว่าอุ้ยรถอะไรอ่ะเออเจอ
เอ้
มันคือรถอะไรอ่ะเนี่ย
ชนนะ
ไม่เคยขี่มาก่อนด้วยเนาะเขาเรียกว่ารถสี่ล้อหรือเปล่าไม่ใช่สามแล้วสี่แล้ว โอ้ยรถอะไรเนี่ยเพื่อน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 เคยเห็นหรือเปล่า เลี้ยวได้เอ้ยเออมันเลี้ยวอย่างนี้เอออะแมงมุมยังไงงงงงงง เลี้ยวยังไงน้องภพลองเลี้ยวให้เพื่อนดูสิเขาเรียกว่ารถสี่ล้อโอ้แค่เลี้ยวที่โอ้ชน
ถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังก็
ถอยหลังก็อันนี้นี่แหละ
เออใช้อันนี้ปั่นเอาเออเขาเรียกว่ารถถีบใช่ไหมเนี่ย
เล่นจะไปร้าน
รถ
เออจะไปวี่วอวี่วอ
เออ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 เนี่ยนี่นี่นี่เหวี่ยงแขนเอา
เฮ้ยอย่าชนเฮ้ยอย่าชนเลย ไอ้ อย่าชน
เออใช่เหวี่ยงแขนเอานี่ไม่เคยนะเนี่ยน้องภพเคยครั้งแรกเลยเนี่ยที่น้องภพได้มาขี่รถสี่ล้อเอาแล้วครับตอนนี้ถึงเป้าหมายแรกเป้าหมายแรกคือรถอะไรลูก โอ้โหวิวอแล้ว อุ้ย ตอนนี้มีเหตุใช่ไหมครับ มีเหตุใช่ไหม น้องภพกำลังจะไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนเอ่ย โอ้สัญญาณดัง ไซเรนดัง นั่นไงไฟไฟ ไฟไหม้ไฟไหม้ทำไงดีครับ กำลังกำลังซิ่งไปกำลังซิ่งไปโอ้นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ขอลองเล่นด้วยกัน ไอ้
แล้วก็ลูดลงไป
ไปไหนไปไหนไปไหนไปโผล่ไหนอ่ะ
แล้วก็ออกมาโผล่ข้างหน้าเออลูดเสร็จเก็บหมวกด้วยครับ ลูดเสร็จก็มาขับรถ ขับรถเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุ
นั่นไงถึงแล้ว
ณตอนนี้ ณตอนนี้กำลังมีการ์ดกำลังประกาศอยู่ โอ้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
หืม
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ท่านผู้โดยสารไหม ปฏิบัติภารกิจไฟไฟดับยัง
จับแล้ว
อ้าว ไฟดับไปแล้วเหรอ
ใช่
เอ้าดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโหแม่ไม่ทันเห็นเลยเนี่ย
โลโลปวดหลับ
โปรดทราบโปรดทราบว่าตอนนี้ตอนนี้กำลังมีเหตุ
มีโจรมีโจร
ตอนนี้กำลังมีโจร
โอเค รีบมารีบมา
รีบมาได้แล้วนะครับคู่หูตอนนี้เขากำลังตามคู่หูอยู่ใช่ไหมคู่หูหายไปไม่เป็นไรหรอกไปคนเดียวก่อนตอนนี้ฉายเดี่ยวเราเป็นตำรวจฉายเดี่ยว
โอเคถึงแล้ว
ถึงแล้วแล้วยังไงดีเกิดเหตุที่ไหนอุ้ยน้องเพชรนี่ร่องรอยร่องรอยโอ้โหตำรวจไวมากร่องรอยมีคนมารื้อร้านดอกไม้แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เขาแจ้งเราเนี่ย
โอเค
เรามาจอดรถตรงนี้เป็นร้านดอกไม้แน่ๆเลยจุดเกิดเหตุมีโจรมาขโมยหรือเปล่า ดูสิมีคนมารื้อไว้ดอกไม้เละเลยอ่ะ
ไหนขอดูอันนี้หน่อยอันนี้
อ่ะครับครับเป็นไงเงินยังอยู่ครบไหม
โอ้ ครบเลย
ครบเลยโอ้แสดงว่า
ไข่ก็อยู่ครบเดี๋ยว
ไข่ก็ครบด้วย <laughs> อ๋อน้องภพครับแสดงว่าเมื่อกี้ที่เขาโทรเรียกตำรวจเนี่ยจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยยังไม่มีจุดสิ่งผิดปกติใช่ไหม
เอ้ยมังคุด มังคุด
มังคุดครบไหมมังคุดครบไหม
ครบ
เอาแต่ตะกร้าเรียงรายมากเลยเนี่ย หรือว่ามีใครมาขโมยของในตลาดหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหมเรียบร้อยดีไหมครับคุณตำรวจเรียบร้อยดีไหมเรียบร้อยครับโอเคถ้าอย่างนั้นไปต่อได้
ไม่มีมั้ง ร้อย
ไปกันต่อเลย
ลื่นเลย นี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นนี้กัน
เลยล้มหัวทิ่มเลยครับ อันนี้คืออะไรครับอันนี้น้องภพถอดลอกคราบออกมาแล้วน้องภพกำลังจะมาต่ออุ้ยมันเป็นแม่เหล็กเลยดูดกันเลยปุ๊บปุ๊บโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันติดกันแบบเป็นยวงอย่างนี้เลยเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กน้องภพจะต่อเป็นรูปร่างอะไรก็ได้เลยลูก
ลูกตาลูกตา เดินจะเอาเฉพาะอันที่เป็น อย่างเงี้ย
อันไหนสี่เหลี่ยมน้องภพบอกแม่สิ ใช่อันนี้คือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะเนี่ยอันนี้คือสี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปแยกออกกัน
อันนี้สีสีอะไรครับ สีอะไร
สีส้ม
สีส้มถูกต้องและอันนี้ล่ะด้านนี้สีอะไร
อันนี้ สีม่วงกับสีเขียว
สีม่วงด้านนี้สีเขียวโอ้โหเก่งมาก พอมานับซิว่าสี่เหลี่ยมมีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง เก่งมากเย่
เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันนะ
ห้าอันตรงนี้ก็คือ
คืออะไร
ร้านขายลูกปิงปองเอ้ยไม่ใช่นี่นี่นี่
แต่แม่ไปรอนะหลานเลยนะหนู
ทาโกยากิครับโอเคมา
เอาอะไรด
สีวัสดีคร
เอาอะไรดี
ับอ้าวพ่อค้าทำไมไม่แต่งตัวเหรอวันเนี้ยพ่อค้าลืมแต่งชุดหรือเปล่า วันนี้พ่อค้าไม่ใส่ชุดเหรอขอทาโกยากิหนึ่งกล่องครับผมขอทาโกยากิหนึ่งกล่อง
เอามัน
ฉึบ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 หาน้ำมันก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวขอดู
อ่าแล้วก็โรยพริกไทย โอ้แล้วก็โรยน้ำตาลแล้วก็โรยอะไรก็ไม่รู้ เออโรยให้ครบเอาลงไปย่างแล้วก็ใช้ ได้แล้วเหรอครับ ทำไมเสร็จไวจังเลยครับนี่ขาดเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทนี่สิบเอาไปหนึ่งอันเย้ โหอร่อยน่ากินมากๆเลยทาโกยากิร้านเชฟพบ
เดี๋ยวเรามาขายอันนี้กัน
อ่ะขายอะไรดีครับ
เฮ้ยนี่เราขายอันนี้ดีกว่า
ตอนนี้ป๊าป๊าโทรมาน้องภพเมื่อกี้ ป๊าป๊าโทรมาว่าซื้อผักผลไม้ในตลาดไปให้หน่อย เอาเลยครับเร็วอุ้ยนี่ใช้รถเข็นดีกว่าน้องภพนี่มีรถเข็นด้วยเออเข็นไปเออ
เลี้ยงไม่ได้อ่ะ
เอาป๊าป๊าให้เอาอะไรมั่งหยิบเลยลูก
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลหนึ่งลูกมะม่วงหนึ่งลูกอันนี้คืออะไรน้องภพคืออะไร
ม่วง ไข่
ใช่ไข่เหรอ มันคือมะละมุด
เออ
หรือไข่ไม่รู้เนี่ย
แค่นี้นี่แหละ
ร้านนี้อะไรนี่อะไรแล้วนี่อะไร
แครอทขาวมั้ง
แครอทขาวเหรอหัวไชเท้าเนาะ หัวไชเท้าแล้วอะไรอีก เอาอะไรบอกเพื่อนด้วย
ส้มแล้วก็มังคุดอันนี้
ส้มแล้วก็มังคุดอันนี้อะไร
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คืออะไรคืออะไร เนี่ยเขาอ่านว่า มะขาม
เอาโห
มะขาม
ข้างหลังบ้านเราตกทุกวัน
มะขามตกเหรอที่หลังบ้านเหรอมะม่วงดิ เออนี่นี่แล้วนี่คืออะไร นี่คืออะไรน้องภพ ค่อยๆนะรูไหลลงหมด
ไม่รู้อ่ะ
มะเฟือง
มะเฟืองอันนี้กล้วย
เออเหมือนเต่าอะเต่ามะเฟืองอันนี้กล้วย
เสร็จแล้ว
ป๊าป๊าให้เอาด้วยใช่ไหมป๊าป๊าให้เอากล้วยด้วยใช่ไหมแล้วนี่อะไร เฮ้ยมะนาวด้วยมันบอกป๊าป๊าบอกมะนาวสองลูก มะนาวสองลูกครับป๊าป๊าจะไปทำยำครับ ไป แหมเรียบร้อย
เดี๋ยวหนูไปเล่นกระปับอันนั้นอ่ะป๊าป๊าแล้ว
ป๊าป๊ามาแล้วที่ป๊าป๊าโทรไปสั่งเมื่อกี้นี้มาแล้ว
ว่าทำอะไรอ่ะ
ป๊าป๊ารออยู่ที่บ้านกับพี่พล
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดเนี้ยเมื่อกี้น้องภพจ่ายไปเท่าไหร่จ่ายได้จ่ายตังค์เปล่า
จ่ายไปเท่าไหร่แล้วครับ
เมื่อกี้ได้จ่ายตังค์ไหม
ไม่ลืม
อ้าว
ลืมจ่ายตังค์
เอาลืมจ่ายตังค์
แล้ว
เอา
ห้าบาทห้าบาท
อ๋อโอเคเมื่อกี้จ่ายตังค์มาแล้วสมมติว่าจ่ายตังค์มาแล้วลูก
ใช่ใช่ ขับรถกัน
ขับรถแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเสร็จหน้าที่แล้วเอากับข้าวป๊าป๊าที่ตลาดมาส่งเสร็จแล้วก็ไปแล้วใช่ไหมโหอย่างเร็วว่ะน้องภพอะ ป๊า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 ทำกับข้าวไปนะเอามาส่งเสร็จแล้วไปแล้วนั่น ไปเลยไปต่อแล้วไป โอ้มีรถคันใหม่มาน้องภพก็รีบไปเลยใช่ไหมลูก น้องภพมาจอดที่บ้านเหรอ
ใช่
แล้วจะ
ตอนไหนบ้านหนูเนี่ยโอเคอันนี้บ้านหนู
นี่บ้านน้องภพ ไหนอ่ะหลังนี้เหรอหลังนี้ใช่ไหม
ใช่
หรือหลังนี้น้องภพมีหลายหลังเลยนะนี่นี่หลังนี้ก็มีหลังนู้นก็มี หลังไหนของน้องภพ
หลังเนี้ย
หลังนี้
ทั้งหลังเลยอ่ะ
หลังที่อยู่กับดงจระเข้เนี่ยเหรอ
ขอเล่นอันนี้แล้วกันนะ
<laughs> อะไรนี้หลังนี้นะ นี่ไงห้องนอนน้องภพตอนนี้น้องภพขี้เสร็จแล้วอุ้ยใช่น้องภพนอนเสร็จแล้วแล้วน้องภพก็กระโดดขึ้นไปเลยเหรอโอ้ยเดี๋ยวกระโดดขึ้นหลังคาไปอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นมันต้องมีลิฟต์หรือเปล่านี่ไงนี่ไงลิฟต์ลิฟต์รู้สึกว่าลิฟต์จะพังอ่ะใช้มือจับ อ้าวแล้วภพจะขึ้นไปชั้นไหน
อันนี้ก็ได้
ชั้นไหน ขึ้นมาชั้นนี้อ้าวมาแล้วเอาเลย
นี่ไงฉันสันห้องส้วม
เลยไปทางนี้สิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่น้องภพอยู่ไหนอ้าวน้องภพไปนอนแล้วเหรอ
เสร็จนอนดูทีวี
อ๋อน้องภพนอนดูทีวีแล้วโอ้โหเหนื่อยแล้วน้องภพลงไปหาพี่ธัญญาชั้นล่างไหมพี่ธัญญายืนรออยู่ชั้นนี้เห็นไหม ลงไปหาพี่ธัญญาชั้นล่างไหมนี่ก่อนจะลงก็ต้องลงลิฟต์ก่อน
ไม่เป็นไรกระโดดไปเลย
ไอ้ไม่ได้กระโดดลงไปเดี๋ยวหล่นอ่าลงมาอ่าลงมาเอ้ยไม่งั้นอ่ะ ค้างค้าง ลิฟต์ค้างอ่าถึงแล้วค่ะพี่ธัญญา มาแล้วอ่ามากระโดด อ่ามานั่งมานั่งเล่นกับพี่ธัญญามานั่งเล่นเกมอ่ะครับนี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ที่ป๊าป๊านอนอยู่นี่นี่โอ้โหแล้วนี่คุณยายอันนี้ป้ายุ้ยเอ้ยไม่ใช่คุณตานี่คุณตาคุณตาอันนี้คุณยายอันนี้แม่แม่อันนี้ป๊าป๊าอันนี้พี่ธัญญากับน้องภพโอ้ครบเลย
เดี๋ยวเรามาเล่นนี้กันนะคะเดี๋ยวเราชวนมาเล่นนี้กันขับรถไป
ไปไหนครับไปไหนครับไปขับรถ
ขับรถไป
ไปแว้นต่อ
เดี๋ยวเราไปหาป๊าป๊ากันดูซิเราป๊าป๊าจะเล่นเกมอะไรอยู่เดี๋ยวไปเล่นกับป๊าป๊ากัน
อ่าไปไป ไปไป
ป๊าป๊าเล่นเกมอะไรอยู่
มาเล่นเกมอะไรอยู่
เมื่อกี้น่ะเหรอเมื่อกี้ซ่อม
ใช่
อ่าฮะ
รถอยู่
ซ่อมรถเหรอ
แล้วมีอะไรให้เล่นไหม ไหนขอดูหน่อย
มี
ไหนแล้วกับข้าวทำเสร็จหรือยังอ่ะ
กับข้าวเหรอนี่ไงเสร็จแล้ว
บอกเลย
นี่ไง
เอาวันนี้ดีกว่า
ซ่อม
อ๋ออันนี้มันเป็นเกมใช่ไหม
ใช่ อันนี้ต้อง
เกมซ่อมรถ
เออนี่กำลังเชื่อม
อ๋อเชื่อมตรงรอยรูรูรั่วรูรั่ว
ใช่ใช่
โอ้รถมีรูรั่วด้วย
อ่าหนึ่งร้อยแล้วเสร็จหนึ่งร้อยแล้ว
อ่าหนึ่งรอยออกได้แล้ว
นี่อ่ะร้อยต่อไป
นี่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 รอยนี้ด้วยนี่
ดูรอยที่มันฉีกอ่ะ
โอ้บาก รถมันบากเออออกเชื่อมออกเชื่อม
เออนั่นละ เอ๊ะ
อู้ยางก็แบนข้างหน้าก็ขาด
ทีละอย่างอ่าเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว
เออตอนนี้น้องภพเป็นช่างซ่อมรถนะครับเพื่อนๆอ่าลมเลยนี่ยางแบนตั้งแต่เลยนี่
ต่อไปเป็น สูบลม สูบลม เออ
ต้องสูบลมแล้วน้องภพสูบสูบอ่าสูบลมสูบลม
เออสูบ ตึก ตึกอ่า
เมื่อ ในที่สุดยางเต็มแล้วโอ้โห
เอ้า
เดี๋ยว
เปื้อนเปื้อนอ๋อสีถลอกมันคือสีถลอก
สี อ่าใช่
นี่รอยถลอกเต็มเลยเอาสีมาทาพ่นสีพ่นสี
วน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 อ่าเสร็จแล้วหนึ่งอันปล่อย
เสร็จแล้ว
อ่าโพส
แล้วก็ปล่อยแล้วก็จิ้มอ้าวเอาพวกเศษเศษทิ้งออกไป
เออเสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จแล้ว
เรียบร้อยพร้อมแว้นยังตอนนี้รถน้องภพพร้อมแว้นแล้วไปไปแว้นรถกันต่อได้แล้วนะ
หมดยังหมดยัง โอ้ โหภายในอีกทำไม
ไปได้อีก
ซ่อมไฟก่อนเอา
ภายในอีก